สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีม สิบเอ็ด จะมาพูดถึงพระราชบัญญัติความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ พระราชบัญญัติความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีทั้งหมด สามสิบแปด ข้อ โดยมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ การฟ้องคดีละเมิดอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ การเรียกร้องและการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดำเนินการต่างๆของหน่วยงานของรัฐอันเป็นกระทำตามหน้าที่ เหตุผลในการตราพรบ หนึ่ง การใช้หลักเกณฑ์ในปภพ มุ่งได้เงินครบโดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรมและบั่นทอนขวัญกำลังใจ สอง เจ้าหน้าที่ที่อาจกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจหรือผิดพลาดเพียงเล็กน้อย สาม หลักเรื่องลูกหนี้ร่วมทำให้ต้องรับผิดในการกระทำของเจ้าหน้าที่อื่นด้วย สี่ เจ้าหน้าที่ไม่กล้าตัดสินใจเพราะเกรงความรับผิด ห้า มีวิธีการบริหารงานบุคคลและวินัยควบคุมอยู่แล้ว ขอบเขตการบังคับใช้พรบนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสองขอบเขต คือหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ และการกระทำของเจ้าหน้าที่ หน่วยงานและเจ้าหน้าที่มีส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจตามกฎหมายเฉพาะ และหน่วยงานอื่นตามพระราชกฤษฎีกา การกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ มีละเมิดแก่บุคคลภายนอก ละเมิดแก่หน่วยงานของรัฐ
ข้อสอบกพพรบความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งนะคะ วันใช้บังคับพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กไก่ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขอไข่ วันที่ สิบห้า พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คอควาย วันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ งองู ไม่มีข้อถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่ค่ะ สิบห้า พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติดังกล่าวประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมาตราสอง บัญญัติให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดไปจากวันประกาศเป็นต้น ข้อกอไก่ผิดเพราะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งหนึ่งสาม ตอนที่ หกสิบ ก ทับหน้าหนึ่ง ทับ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข้อคอควายนะคะ ผิดเพราะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นวันที่คำสั่งสำนักงานกลางมาตราชั่งตวง วัดที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่องการกำหนดเลขที่ของสำนักงานตราชั่งตวง วัดลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้ององูนะคะ ผิดเพราะข้อขอไข่ถูก ข้อสองนะคะ การกำหนดหน่วยงานอื่นของรัฐให้เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต้องออกเป็นกฎหมายใดกไก่พระราชบัญญัติขอไข่พระราชกฤษฎีกาคอควายพระราชกำหนดงองูกฎกระทรวง ข้อที่ถูกต้องนะคะคือข้อขอไข่ค่ะมาตราสี่ของหน่วยงานของรัฐให้ความหมายรวมถึงหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยไก่นะคะผิดเพราะพระราชบัญญัติมีตัวย่อว่าพรบเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งมีรัฐสภาเป็นฝ่ายที่ออกกฎหมายนี้พระราชบัญญัติถือว่าเป็นการออกกฎหมายเพื่อบังคับใช้เป็นชีวิตประจำวันกำหนดกฎหมายซึ่งมีเนื้อหาเป็นการทั่วไปไม่มุ่งเจาะจงต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือบังคับใช้แก่กรณีใดกรณีหนึ่งถือว่าเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่รัฐได้ตราขึ้นไว้เป็นข้อบังคับกำหนด ความประพฤติบุคคลพระราชบัญญัติถือว่าเป็นกฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่าบทกฎหมายประเภทอื่นๆมีรองเพียงรัฐธรรมนูญเท่านั้น ข้อคอควายนะคะผิดเพราะพระราชกำหนดพรกเป็นกฎหมายรูปแบบหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำนึงคำแนะนำและยินยอมของคณะรัฐมนตรีโดยอาศัยอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญวางไว้ว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องมือในการให้ฝ่ายบริหารมีอำนาจตามกฎหมายแทนสภาแต่ต้องมีเหตุจำเป็นและฉุกเฉินข้ององูนะคะผิดเพราะกฎกระทรวงเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรประเภทหนึ่งของประเทศซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงตราขึ้นโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติหรือแห่งกฎหมายที่มีฐานะเสมอกันเป็นต้นว่าประมวลกฎหมายพระราชกำหนดกฎกระทรวงนั้นเดิมเรียกว่ากฎ เสนาบดี